สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำเมนูไข่เค็มพอกเกลือมาฝากค่ะ เริ่มจากการเอาน้ำส้มสายชูนะคะ มาเทใส่ภาชนะเพื่อแช่ไข่ค่ะ เราจะใช้น้ำส้มสายชูเทียม น้ำส้มสายชูแท้ น้ำส้มสายชูหมัก อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะมีในครัวเรือนค่ะ จากนั้นเราจะเอาไข่เป็ดนะคะ ที่เราทำความสะอาดและผึ่งให้แห้งแล้วเนี่ย มาแช่ไว้นะคะ แล้วตั้งเวลาไว้สิบนาทีค่ะ ขณะที่เราแช่นะคะ เราจะเห็นว่าเปลือกไข่เนี่ยทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูนะคะ ทำให้เกิดฟองค่ะ แล้วเราก็ทำการกลับไข่นะคะ พลิกไปพลิกมานะคะ ให้เปลือกไข่เนี่ยทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูอย่างทั่วถึงนะคะ เมื่อครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าที่เปลือกไข่เนี่ยมีคราบสีดำๆติดอยู่นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ แค่เราเอานิ้วถูๆๆๆเนี่ยเขาก็ออกแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะนำไข่เนี่ยไปทำการพอกเกลือนะคะ เราต้องทำความสะอาดเปลือกไข่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้เปลือกไข่เนี่ยมีสีขาวสวยๆนะคะ น่ารับประทานค่ะ แล้วเราก็ทำการพอกเกลือนะคะ เราจะพอกเกลือในขณะที่เปลือกไข่ยังเปียกอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้เกลือเนี่ยเขาติดกับเปลือกไข่ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราพอกเกลือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่เนี่ยไปวางไว้ที่บรรจุภัณฑ์ที่มีฝาปิดค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปจนกว่าไข่จะหมดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เกลือที่เหลือยังไม่ต้องทิ้งนะคะ เราก็เทกลับไปไว้ที่ไข่เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ ดองเอาไว้ เจ็ดถึงสิบห้า วันนะคะ แล้วแต่ระยะเวลาที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ เท่านี้เราก็มีไข่เค็มไว้รับประทานเองที่บ้านแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ